นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเข้าตรวจเยี่ยมด่านทางเข้าออก สี่ จุดของหมู่ สาม ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย ติดตามการกักตัวของชาวบ้านกว่า สองร้อย คนใน ห้าสิบหก หลังคาเรือน หลังมีคำสั่งปิดเนื่องจากพบผู้ติดเชื้อ สี่ คน และมีพฤติกรรมสัมผัสใกล้ชิดกับคนภายในหมู่บ้านอีกจำนวนมาก ต่อที่สงขลานะครับนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์รายงานผลตรวจผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวน หก คนล่าสุดไม่พบเชื้อแล้วนะครับอนุญาตให้กลับบ้านได้ ทั้ง หก คนเป็นชายสูงวัยนะครับติดเชื้อจากการประกอบศาสนกิจ ภาพรวมทั้งจังหวัดมีรายงานผู้ติดเชื้อ ยี่สิบสาม คนรักษาหายแล้ว สิบ คน ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลามีการจัดเตรียมสถานที่ศูนย์สังเกตอาการระดับอำเภอนะครับเพื่อรองรับนักศึกษาไทยจากปากีสถานที่เดินทางกลับมา สี่ คนจากจำนวนทั้งหมด สามสิบสี่ คนของทั้งจังหวัดซึ่งต้องผ่านการคัดกรองตรวจสุขภาพ หลายหน่วยงานตั้งด่านตรวจคัดกรองเส้นทางเข้าสู่ตัวจังหวัดนราธิวาสอย่างเข้มงวดนะครับหลังจากทางผู้ว่าออกคำสั่งห้ามประชาชนเดินทางเข้าออกควบคุมการระบาดให้อยู่ในวงจำกัด ด้านนายจตุพจน์ปิยามปุตระผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเข้าตรวจสอบพื้นที่หมู่สามตำบลเหงาอำเภอเมืองหลังรับแจ้งผู้กลับมาจากกรุงเทพและต่างจังหวัดประมาณหนึ่งร้อยคนบางส่วนไม่มารายงานตัวและไม่ยอมกักตัว ไปต่อที่พิจิตรนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดระดมเครื่องพ่นยาที่ใช้ในทางการเกษตร ปฏิบัติการเชิงรุกนะครับฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันการระบาดของไวรัส ซึ่งล่าสุดในมีรายงานว่ามีผู้ป่วยในจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาร่วมงานบวชในพื้นที่นะครับทำให้ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ปิดท้ายที่นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางสั่งการให้ตั้งทีมอาสาโควิด สิบเก้า ระดับอำเภอและหมู่บ้านจัดทำข้อมูลผู้เดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้คำแนะนำถึงวิธีการปฏิบัติตัวตามมาตรการกักตัว สิบสี่ วันโดยยังคงคุมเข้มคัดกรองผู้ที่เข้าออกจังหวัดอย่างเข้มข้นครับ